ฮัลโหลฮัลโหล
คือพอดีเราเราเรา ซี้กันนะครับ
ครับ ซี้กันฮะรุ่นรุ่นใหญ่กับรุ่นเล็กมันจะซี้กันง่ายๆครับผม
ไม่ต้องบอกรุ่นก็ได้นะครับเพราะว่า จริงๆแล้วนะครับหน้าตาเราก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะแคน <laughs> นะเราเป็นพี่น้องที่ทำงานด้วยกันบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะเรามีป้ายไฟของแคนอยู่ตรงนั้นนะครับเรามี
ครับผม
เห็นไหมทุกคนให้เกียรติเรานะครับในฐานะที่เราเป็นรุ่นเดอะนะครับแก่แล้วนะครับเขาก็เลยไม่เอาป้ายไฟขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหม
ครับผม อ่าฮะ เพราะอะไรครับ
ไม่ใช่เพราะว่ากลัวเราจะหม่นหมองแต่กลัวแต่กลัวว่าเราจะตาพร่ามัว
อ่าฮะ
เพราะว่าสายตาไม่ค่อยดี
อันนี้เล่นตัวเองครับพี่
อ่ะถูกต้องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาร้องเพลงคู่กับน้องแคนสักเพลงหนึ่งแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยเราอยากได้เพลงสนุกสนุก
ครับผม เพลงสนุกสนุก
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอากาศเริ่มเย็นขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้น
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราอยากเห็น
ใช่ ให้ร่างกายเรากลับมาร้อนเหมือนเดิม
แฟนๆของอะไรนะฮะ
ต้องการให้ร่างกายเรากลับมาร้อนเหมือนเดิม
ไม่
ไม่ใช่
ให้จิตใจร้อนดีกว่า
อ๋อจิตใจร้อน
จิตใจมีความสุขเพราะวันนี้เราได้มาทำบุญด้วยกันนะครับแล้วก็ เราได้มีโอกาสมาช่วยเหลือกันชาติหน้าเจอกันจะได้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับไม่แน่ว่าชาติหน้าเนี่ยนะฮะพวกเราเกิดมาอาจจะเป็นแฟนคลับของพวกคุณแทน
อ่า
แล้วพวกคุณอาจจะเป็นเดอะสตาร์แทนก็ได้
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรามาร้องเพลงนี้ด้วยกัน
มาครับผม